นี้เนี่ยครับใครใครใครเชื่อว่าคุณเศรษฐาเป็นนายกตัวจริงมีอำนาจเบ็ดเสร็จบ้าง นะครับนี่เป็นความเชื่อของคน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณเศรษฐาจะพูดอย่างไรก็ตาม คุณเศรษฐาขาดอย่างหนึ่งคือคุณเศรษฐาไม่ได้มี ดี เอ็น เอ นะคุณจะบอกให้ คือไม่ได้มี ดี เอ็น เอ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คุณเศรษฐาก็อยู่ในสถานะเท่าที่ทำได้นั่นแหละ ทำอะไรที่แผลงๆอ่ะ เอาเอาคุณ Jomquan ดูดิอย่าว่าแต่เรื่องอื่นตอนวันประชุมสภาอภิปรายทั่วไปหนึ่งห้าสอง ระหว่างพิธากับเศรษฐาเนี่ยคุณพิธาคุณเศรษฐา คุณพิธาเนี่ยพูดเหมือนนายกนะ แต่คุณเศรษฐาพูดเหมือนผู้นำฝ่ายค้าน เห็นไหมลองฟังลองฟังสปีดสองคนเนี่ย นะครับถ้าไม่รู้ว่าใครมีตำแหน่งอะไรเนี่ย นะครับอีกคนหนึ่งเป็นฝ่ายค้านแต่พูดเหมือนนายกอีกคนหนึ่งเป็นนายกพูดเหมือนฝ่ายค้าน เนี่ยอยู่ในบริบทอย่างนั้นไม่จริงๆเอาเลย
ว้าย ว้าย จตุพรเป็นส้ม ว้าย จตุพรเป็นส้ม
ไม่ไม่ใช่ไม่ส้มไม่ได้เป็นส้ม แต่หมายความว่าตามเนื้อผ้า ดู speech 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 ปิดของพิธาเนี่ย นะครับกับการออกมาตอบโต้ของนายกเศรษฐาทีละตอนการพูดทีละตอนเนี่ยไหม คือถ้าพูดแบบผู้นำเนี่ยพิธาก็ได้เต็ม แต่พูดแบบฝ่ายฝ่ายค้านเนี่ย คุณเศรษฐาก็ได้คะแนนเหมือนฝ่ายค้านมันสวนไง เห็นไหมว่าคนที่เป็นนายกควรจะพูดยังไง ควรจะเป็นฝ่ายค้านควรจะพูดยังไง นะครับความจริงก็พูดสลับด้วยกันทั้งคู่
อืม
นะครับ
เออ
ฝ่ายค้านพูดเป็นนายกนายกพูดเป็นฝ่ายค้าน
ที่เราพูดกันมานะคะ เดี๋ยวจะ จะ จะให้ฟังคุณทักษิณอีกครั้ง เพราะว่าการที่คุณทักษิณนอกเหนือจะออกมาพูดเรื่องเงินหมื่นดิจิตอลแล้วใช่ไหมคะ คือแน่นอนก็อาจจะเป็นเรื่องของความมั่นใจภาพลักษณ์ของพรรคนะ แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่คุณทักษิณพูดแล้วมันก็ชัดก็คือเรื่องตัวบุคคล การพูดถึงคุณแพทองธารกับคุณเศรษฐานะคะ เดี๋ยวฟังคุณทักษิณก่อน เชิญค่ะ
นายกเศรษฐาเนี่ยนำพาประเทศได้เพราะเนื่องจากว่าท่านเป็นนักบริหารและมีประสบการณ์มากการบริหารมันอยู่ในกรุงเทพการมีเครือข่ายในการที่จะส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ก็จำเป็นเหมือนกันของผมนี่ก็เป็นคนบ้านนอกมาเป็นนายกวันนั้นก็ไม่มีเครือข่ายในกรุงเทพอันนี้ก็จุดอ่อนมันก็มันมีจุดอ่อนจุดแข็งเป็นการวางตัวที่เหมาะของพรรคเพื่อไทยนายกเศรษฐาเหมาะที่จะลงไปในช่วง transition หรือช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างการเมืองที่มันมันมีหลายพรรคอย่างนี้นายกเศรษฐาน่าจะทำได้ดีเพราะความมีประสบการณ์นะครับ ผมมั่นใจว่าคุณหญิงสามารถที่จะนำทีมพลิกเกมได้ไม่ยากคือเป็น ดี เอ็น เอ ระหว่างผมกับคุณหญิงผสมกันเป็นคุณหญิงเพราะนั้นเขาเอาส่วนเข้มแข็งอดทนเด็ดขาดมาจากคุณหญิงแต่เขาเอาส่วนที่เป็นคน outgoing คือพบปะผู้คน ทำการเมืองเข้าใจการเมืองเนี่ยแบบผมแล้วก็เขาก็เรียนรู้จากแม่จากพ่อมาเพราะว่าเขาเป็นลูกคนเล็กมาทั้งสองทางผมเชื่อว่าเขาเป็นผู้นำที่ดีได้ ไม่ใช่มาเชียร์ลูกนะในเมื่อผมทำได้ ดี เอ็น เอ ผมก็ต้องทำได้แล้วเขามี ดี เอ็น เอ แม่ด้วยเขาต้องทำได้ดีกว่าผมด้วย
เนี่ยใช่ไหมที่มีพลังมากเลยนะอาจจะเป็นเพราะดนตรีส่งนะคะมีภาพประกอบแล้วก็ด้วยคุณทักษิณนะเป็นคนที่พูดแล้วมันมีพลังนะแต่ว่าการการใช้ ข้อความแบบนี้ในพรรคอ่ะ จริงๆเป้าหมายที่คุณทักษิณพูดเนี่ยเป้าหมายคือพูดกับคนในพรรคหรือพูดกับ สังคมไทยคะ
คือทั้งทั้งสองส่วน ในพรรคก็เหมือนจะบอกว่าให้รู้ว่าใครเป็นใครนะ ในทางสังคมนะครับในหมู่ประชาชนก็รู้ว่า คุณอุ๊งอิ๊งคือเป็นแผนสองนะ แต่ว่านะครับเป็นคนที่จะพลิกเกม คุณเศรษฐานี่อยู่ในระยะการเปลี่ยนผ่าน คือจะเปลี่ยนผ่านหรือผ่านเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับแต่ว่าการออกแบบเรื่อง ดี เอ็น เอ ว่า จุดสำคัญ ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยซึ่งผมเองก็มองด้วยความเข้าใจว่า ถ้าท่านนายกทักษิณเนี่ยท่านวางแผนว่าให้ ดี เอ็น เอ ของท่านเป็นตัวพลิกเกม ท่านให้ลูกของท่านเนี่ยนะครับหรือว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องที่สปีดต่างๆในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง นะครับหรือว่าเรื่องการแสดงความคิดเห็นการโพสต์อะไรต่างๆเนี่ย นะครับมันเหมือนกับเป็นระเบิดทำลายตัวเองได้อย่างไร เพราะคนที่จะออกแบบวางแผนที่จะมาเป็นผู้นำในอนาคตนั้น จะต้องมีความระมัดระวัง แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า กรณีที่นายกทักษิณเนี่ยนะครับซึ่งเป็นธรรมชาตินะครับพ่อก็ต้องมีความรักลูกเป็นธรรมดา เพียงแต่ว่าผู้ปกครองของประเทศในระบอบประชาธิปไตยนั้นเนี่ย มันไม่ได้เกิดมาจาก ดี เอ็น เอ นะครับ ถ้าจะเกิดจาก ดี เอ็น เอ นั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่นายกรัฐมนตรีคนแรกนะครับเรียงลงมานะครับก็ต้องถ่ายทอดทางพันธุกรรม โดยการสืบทางสายเลือด ซึ่งไม่ใช่เรื่องการปกครองโดยการเลือกตั้งของประชาชน เพราะฉะนั้นไอ้วิธีคิดเรื่อง ดี เอ็น เอ นะครับในทัศนคติเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยนะครับที่อำนาจเป็นของประชาชน มันไม่ใช่ ดี เอ็น เอ เนี่ยนะครับเป็นเรื่องอีก อีกกรณีหนึ่ง นะครับที่ไม่ใช่นะครับนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นนะครับยิ่งวางแผนและเป็นตัวพลิกเกมผมว่าเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆมันกลายเป็นเรื่องของการพลิกลิ้นเสียมากกว่าที่จะพลิกเกม นะครับนี่ผมไม่รู้พูดว่าเขาแรงไหมเพราะว่า หลายเรื่องถ้าเขาถูกออกแบบมาเพื่อเพื่อเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่จะมาพลิกเกม การสปีดแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับจะต้องไม่เป็นผลตรงกันข้ามโดยเฉพาะเรื่องจุดยืน นะครับปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สามปคนไทย มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้อะไรก็ว่าไปหรือแม้กระทั่งว่าจะไม่มีวันจับมือดูหน้าดิฉันเอาไว้ เห็นไหมทุกอย่างเป็นวาวาทะที่ฆ่าทั้งหมด แม้กระทั่งเรื่องสงกรานต์ในเรื่องกระจอกงอกง่อยที่สุดนะให้คนสาดน้ำหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยหนึ่งถึงสิบยังให้คนสาดน้ำยังไม่ได้อย่าว่าแต่เรื่องใหญ่เอาเรื่อง นะครับตักขันแล้วก็สาดกันเนี่ยยังทำไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> หรือแม้กระทั่งว่าการบอกว่าในช่วงงานจริงๆนั้นเนี่ยตัวเองต้องไปพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนที่ฮ่องกง คนที่จะพลิกเกมเนี่ยนะครับไปทำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นหลักคิดเรื่อง ดี เอ็น เอ นั้น มันจึงเป็นทัศนคติที่ไม่เป็นประชาธิปไตย หลักประชาธิปไตยนั้นจะอ้างเรื่อง ดี เอ็น เอ ไม่ได้ แสดงว่า ดี เอ็น เอ ของคนอื่นจะไม่เหมาะสมเป็นผู้ปกครองประเทศนี้หรือยังไง
แต่ว่าถ้าฟังคุณทักษิณแบบนี้เนี่ยคือคุณเศรษฐาคงไม่ได้ถูกเปลี่ยนง่ายๆถูกไหมคะคือคำว่าคือคุณเศรษฐาเหมาะกับการเปลี่ยนผ่านเนี่ยคำว่าการเปลี่ยนผ่านมันน่าจะหมายถึงจนหมดอะจนหมด วาระรัฐบาลชุดนี้อะไหมคะคุณจตุพร
คือ คือคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับมันอยู่ทั้งหมดในที่ผมบอกว่า ถ้ามันเป็นเป็นเป็นดีลนะครับที่ถูกขายขาด คุณเศรษฐาก็อยู่ต่อไป แต่ต้องไปเจออีกสถานการณ์ข้างหน้า
อืม
นะครับที่ ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่างมันเป็นระเบิดเวลาที่รอกันทั้งสิ้น นะครับไม่มีใครที่แบบเบ็ดเสร็จเพราะว่าการจะอยู่หรือไป ของคุณเศรษฐาเนี่ยไม่เกี่ยวกับคุณเศรษฐาเลย คุณเศรษฐาไม่มีทางเลือกที่จะอยู่หรือไปอยู่แล้ว นะครับอยู่ที่ว่าเจ้าของการดีลนั้นเนี่ย นะครับเขาต้องการมีความประสงค์อย่างไร นะครับ
อืม
คือหมายความก็เปลี่ยนผ่านคือหมายความเปลี่ยนผ่านได้ทุกเมื่อพูดไม่จบ นะครับอยากจะเอาวันไหนก็วันนั้น นะครับดูคุณสมัครที่ผมพยายามยกตัวอย่างกันมาก่อนหน้านี้
อืม
ไอ้นั่นเชี่ยวกรากที่สุดในทางการเมืองไม่เคยแพ้ใครในสนามการเลือกตั้งทุกระดับ แต่ก็เจอในนะครับ
อืม
กับระยะเปลี่ยนผ่านกันแบบนี้นะครับ คือผมเองก็เห็นว่ากรณีของคุณเศรษฐาเนี่ย จะอยู่ในบริบทอย่างไรก็ตามเสียงจะขึงขังอย่างไรก็ตาม แต่คุณเศรษฐาเป็นคนที่น่าเห็นใจ เพราะท้ายที่สุดท่านไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรของท่านเองยกเว้นฮาราคีรีตัวเองเท่านั้นเอง
เฮ้ย สิ้นหวังแท้ๆฟังจตุพรพรหมพันธุ์ ทีนี้ที่คุณจตุพรพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือจะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสภามันก็เห็นหลายอย่างเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่หนึ่งห้าสองที่ เอ่อ อภิปรายโดยที่ไม่ลงมติ คือมันคงไม่ได้สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะคะ เอ่อ แต่ว่าหลายๆอย่างที่เราได้เห็น เช่นนายกพูดถึง เอ่อ แต่ละเรื่องแบบไม่ได้ ไม่ได้ลงในเนื้อ อ่า ไม่ได้ลงในเนื้อ แต่ว่าเป็นแบบวาทะทางการเมือง เป็นการตอบโต้โดยการใช้โวหารคำพูดต่างๆมากกว่า อันนั้นแบบนึง ที่คุณจตุพรก็ ก็พูดเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ขวัญคิดว่าคนก็คน คนก็คงเห็นนะ สไตล์นายกแบบโหมาแบบ ใช้สำนวนใช้โวหารทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ เราจะเห็นท่าทีของนายกแล้วก็พรรค พรรครัฐบาลอย่างเพื่อไทยมากๆว่ามีปฏิกิริยาอย่างไรต่อเรื่องและการอภิปรายของก้าวไกล อ่า คือซุ้มเสียงอะ ซุ้มเสียงใช่ไหมคะ อาจจะมี อาจจะมี รัฐมนตรีประเสริฐอะ ดี อี เอส ที่ดูจะเหมือนกับก็ใช้เวทีนี้อย่าง เหมือนกับแบบก็ยังมีความเป็นมิตรภาพกันอยู่นะ แต่ใดๆก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี้ยคุณจตุพร คือการที่คุณพิธาพูดถึงตัวเองว่าคงอภิปรายเป็นครั้งสุดท้ายอะ อันเนี้ยก็คือชัดแล้ว คือก้าวไกลเขาจะพูดมาตลอดนะคะ ว่าแบบไม่อยากให้พูดเรื่องการยุบพรรคการเมืองเป็นเรื่องปกติ ซึ่งนี้เราเข้าใจตรงกันไม่ใช่เฉพาะกับก้าวไกลหรอก แต่ว่าการที่แม้กระทั่งคุณพิธาเองพูดในสภา คือเท่ากับว่ามันไม่มีการพลิกแล้วใช่ไหมคะ คือมันจะไม่พลิกแล้ว ยังไงก้าวไกลต้องไป ยังไงต้องมีการยุบก้าวไกลแน่นอนถูกไหมคะ
คือคือก้าวไกลอย่างที่ผมบอกว่ามัน มันเป็นเหตุ ที่เขาไม่ต้องการให้เกิดปัญหา ในภายภาคหน้า
ค่ะ
ปัญหาที่ว่าคือการจับมือกับพรรคเพื่อไทย นั่นคือเรื่องเดียว นะครับส่วนเรื่องอื่นๆนั้นนะครับการทำหน้าที่นะครับการอภิปรายของคุณพิธา พอยอมรับสภาพถึงความเป็นจริงเนี่ยนักต่อสู้เนี่ยพอมัน มันปล่อยวางได้ นะครับมันเป็นเรื่องที่ง่าย
อืม
สำหรับการจะอยู่หรือไป โดยไม่มีความอินังคังคอ
อืม
ส่วนใหญ่นี่นะครับ ถ้านั่งในตำแหน่งแล้วไปติดยึด นะครับการแสดงออกต่างๆนะครับมีความยึดมั่นถือมั่น การต่อสู้นี่เป็นไปด้วยความยากลำบาก พอเขาเนี่ยนะครับปล่อยวางได้ว่านี่คือการพูดครั้งสุดท้าย มันจึงเป็นสปีดที่ดีที่สุดของเขานะครับในการทำหน้าที่ในการสรุปการอภิปราย ส่วนการพูดของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุด ผมก็พอจะรู้ว่าวาจาที่ท่านพูด นะครับผมไม่เชื่อว่าท่านคิดเองและผมก็รู้ว่าใครเป็นคนคิดให้ด้วย นะครับ
ใครคะใคร
ผม
ใคร เอาตรงนี้ก่อน <laughs> ใคร
เชื่อผมเนี่ยนะครับท่วงทำนองเสียงนี้เนี่ย ไม่ผ่านหูนี่ผมรู้มาจากใคร นะครับ คนที่ผมรู้จักดี นะครับดังนั้นเนี่ย นะครับ ดังนั้น
เนี่ยคือสมาธิสมาธิไม่ฟังอย่างอื่นแล้วนะรอคุณจตุพรใบ้
ก็
<laughs> ใคร
ก็ไม่ต้องมากนะครับวันที่คุณเศรษฐาชกล่อเป้า นะครับ มีคนสามคนนะครับที่นายกทักษิณไม่เป็นประธานงานศพและคุณเศรษฐาไม่ได้ไป นะครับที่คุณเศรษฐาเนี่ยนะครับไปชกล่อเป้าอยู่ที่ชายทะเลนะ ก็มีคนสามคนเดินทางไปพบอ่ะนั่นแหละที่มาของแก๊กอะไรต่างๆปฏิเสธผมได้นะฮะแต่ว่าลีลาแบบนี้เนี่ยมันเข้าหูผมบ่อย ทำไมผมจะไม่รู้ว่าใคร
เพราะว่าคือขวัญขวัญขวัญไม่รู้เท่าคุณจตุพรอยู่แล้วนะคะแต่แต่แค่จะออกความเห็น ว่า ไม่ไม่คิดว่าสภาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนายกเศรษฐาจะใช้ลีลาแบบนั้นในการลุกขึ้นพูด
คือหมายความว่า นะครับ คนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันมีวิธีการ ที่จะอธิบายเนื้อหาด้วยความอดทน จะเหน็บบ้างอะไรบ้างแต่ว่ามันไม่ต้องไม่ใช่เหน็บเป็นเรื่องหลัก เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ไอ้วาจาทักษิณแก๊กมุมมองเนี่ยนะครับ ปกติมันก็มีทีมวิธีการคิดให้กันทั้งนั้นนะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าการใช้แก๊กนี้ นะครับมันควรจะเป็นแก๊กของฝ่ายค้าน มันไม่ใช่แก๊กของคนที่เป็นหัวหน้ารัฐบาล ก็หมายความว่าพอการหักมุมอะไรต่างๆดูเหมือนว่ามันจะเป็นประเด็นแต่ว่ามันทำให้การเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยมันถูกด้อยค่าลงด้วยตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นภาษาอะไรต่างๆโดยฉับพลันนะครับมันไม่ใช่ท่วงทำนองของคุณเศรษฐา เพราะว่าถ้าคุณเศรษฐาคิดเองท่านคงไม่ต้องอ่านนะ
คุณจตุพรก็ว่างเนาะสังเกตนู่นสังเกตนี่จับผิดอ่ะ
ไม่ผมเห็นพอวาจานี่ผมผมเก็ตเลยนะครับและผมเห็นร่องรอยมาก่อนหน้านี้ นะครับเพราะฉะนั้นพอเขาเลือกแนวทางการสวนไอ้วาจาแก๊กแบบนี้ นะครับเป็นแก๊กที่ผมคุ้นเคยอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นผมผมก็พอคาดเดากันได้แต่เอาเถอะนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมมองในฐานะที่ ฐานะประชาชนที่เคยอยู่ในสภาตรงนั้นด้วยว่า คือคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันต้องมีท่วงทำนองของการอธิบายเรื่องราว นะครับจะสวนบ้างแต่ว่ามันต้องมีความละเมียด นะครับในการใช้
อืม
เพราะฉะนั้นการสวนคุณจุลินทร์หรือสวนคุณชวนก็ตามนั้นเนี่ย นะครับก็ดูผมไม่เห็นว่าจะได้เปรียบอะไร แต่ว่าเพียงแต่ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาควรที่จะวุฒิภาวะที่เหนือกว่านะครับอธิบายชี้แจงนะครับจะเหน็บบ้างแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในบริบทของการเป็นผู้นำนะครับการการพูดแบบผู้นำการพูดแบบฝ่ายค้านหรือการพูดแบบสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมันเป็นคนละบริบทและการเล่นบทนี้เนี่ยนะครับ
อืม
คือดูกองเชียร์อาจจะสะใจนะแต่ว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะครับมันไม่ใช่บทของเขาที่ต้องเล่นแบบนี้
อืม อันนี้คือนายกเศรษฐานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในในสภาในทุกๆครั้งเนื่องขวัญขวัญขวัญดูค่อนข้างค่อนข้างยาวนะคะสองวันนั้น แล้วก็ทุกครั้งที่นายกลุกขึ้นพูดนี่ ส่วนตัวค่อนข้างแปลกใจ แต่โอเค สุดท้ายแล้วมันก็คือผ่านการกลั่นกรองตัดสินใจมาแล้วแหละว่าจะใช้ท่าทีคำพูดในลักษณะนั้น ทีนี้กลับมาที่คุณพิธาค่ะ คุณจตุพรเดี๋ยวขอไปย้อนฟังคุณพิธาพูด ที่คุณจตุพรชอบนักชอบหนาค่ะ พิธาจากพรรคก้าวไกลอะค่ะ <laughs> อยากให้ฟังกันอีกรอบค่ะ
ขอเริ่มต้นด้วยการพูดถึงความในใจสักเล็กน้อย ว่าตลอดระยะเวลาเจ็ดเดือนที่ผ่านมาผมไม่เคยเสียใจเลยครับที่ผมไม่ได้เป็นพวกที่ได้บริหาร ถึงแม้ว่าผมจะชนะเลือกตั้ง สามารถที่จะรวบรวมเสียงได้สามร้อยสิบสองเสียงก็ไม่ได้น้อยกว่าสามร้อยสิบสี่เสียงที่ท่านมี ไม่เคยเสียใจด้วย ที่ต้องมาเป็นฝ่ายค้านเพราะผมก็เชื่อว่าการเป็นฝ่ายค้านนั้นก็มีความสำคัญต่อระบบประชาธิปไตยการเป็นฝ่ายค้านก็สามารถทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้ สุขภาพของประชาธิปไตยไม่ได้วัดอยู่ที่ว่ารัฐบาลนั้นมีอำนาจเบ็ดเสร็จแค่ไหนแต่อยู่ที่ว่าฝ่ายค้านนั้นแอคทีฟแค่ไหนและทำงานให้กับประชาชนมากน้อยได้เพียงไร แล้วก็ไม่เคยเสียใจด้วยครับว่าการอภิปรายในครั้งนี้ อภิปรายหนึ่งห้าสองครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตการเมืองผม ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นความลับอะไรทุกคนก็ทราบดีอยู่ว่าชีวิตทางการเมืองคนผมตอนนี้ก็แขวนอยู่บนเส้นด้าย แต่ผมพร้อมที่จะเดินจากไปอย่างผู้ชนะครับไม่ได้มีอะไรติดค้างใจอีกต่อไป ยิ่งได้การเห็นการที่เพื่อนสสที่อยู่ รอบล้อมผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสอง ในการอภิปรายใน สองสาม วันที่ผ่านมาผมก็รู้สึกเบาใจไม่มีอะไรที่จะต้อง ค้างคาอีกต่อไป แล้วก็มั่นใจว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพรรคของผมไม่ว่าจะเป็นการยุบพรรคไม่ว่าจะเป็นการทำลายพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้ทำให้การเดินทางสู่การเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยของเรานั้นหายลงไปเผลอๆยิ่งยุบพรรคจะยิ่งทำให้พวกเราไปถึงเส้นชัยที่เราต้องการจะทำได้เร็วมากขึ้นด้วยซ้ำไป
อืม
ยังไงคะพิธาของคุณจตุพรนะคะ
<laughs> คืออย่างนี้
กระเซาเล่นค่ะ <laughs>
คือคือความเป็นจริงเนี่ย ในส่วนพรรคก้าวไกล นะครับที่อาจารย์ปิยบุตร เสนอแนะเรื่องการอภิปราย โดยว่าลดวิธีการอ่านสคริปต์นะครับผ่านหน้าจอ แล้วก็อภิปรายอย่างเป็นธรรมชาติด้วยความความจำคือการอภิปรายในสภาเสน่ห์ของมันเนี่ยคือวาจาทักษิณ และการอ่านอ่านเท่าที่จำเป็น กรณีของพิธานะ การพูดที่ออกจากใจเนี่ยมันง่ายหมด มันก็จะเป็นธรรมชาตินะครับยิ่งกดทับมากเท่าไหร่ การฉายวุฒิภาวะเนี่ยนะครับของการเป็นผู้นำนะครับแล้วก็การใช้เขาเรียกว่า ศิลปะการพูดแบบผู้นำมันก็จะบังเกิดเพราะว่ามันมาจากจิตใจที่มันเป็นธรรมชาติ ซึ่งจะตรงกันข้ามกับนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านมีสคริปต์ของท่านแบบนั้น เพราะฉะนั้นการยอมรับความเป็นจริงภายใต้พื้นฐานอันนี้และความเป็นจริงเสน่ห์ของของการอภิปรายในสภา พรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคที่รวบรวมเอกสารอะไรต่างๆที่เก่งมีข้อมูลที่เก่ง แต่ว่าเป็นไปตามที่อาจารย์ปิยบุตรว่าคือการขาดความมั่นใจ คือความเป็นจริงคนรุ่นนี้มันต้องใช้ความจำถ้าเขาอภิปรายเนี่ยนะครับโดยไม่ต้องอ่าน นะครับอ่านเท่าที่จำเป็นตามเอกสารที่มาไล่เนี่ยแบบที่พิธาเขาพูด นะครับผมว่าเนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลก็จะยกระดับ นะครับอีกแบบนึง นะครับและผมเชื่อว่าวัยของเขาเป็นวัยที่น่าจะจำที่ดีแต่การขาดความมั่นใจ นะครับเพราะฉะนั้นผมว่านะครับคุณพิธาจะเป็นนักการเมืองถึงวันไหนก็ตาม นะครับแมตช์ส่งท้ายนั้นนะครับเป็นการพูดที่ดีที่ดีที่สุดของการเป็นนักการเมืองของเขาแหละ
อืม ให้ให้คุณจตุพร ลองวิเคราะห์ณวันนี้นะคะ คือว่าคือถ้าฟังจากแม้กระทั่งคุณพิธาเอง หรือว่าการให้สัมภาษณ์ของคนอื่นๆในพรรคเนี่ย ก็ยอมรับแล้วแหละว่ามันคงคงถึงจุดที่คาดหวังเป็นอื่นไม่ได้แล้ว ก็คือจะมีการยุบพรรคก้าวไกล ทีนั้นถามไปข้างหน้าเลยนะคะ คุณจตุพรคิดว่ายากไหมที่พรรคใหม่ของก้าวไกลจะหาคนแทนพิธา คือตอนที่ธนาธรเป็นหัวหน้าพรรคใช่ไหมคะ แล้วมาพิธาเนี่ย พิธาก็ก็งานหนักมากนะคะ แล้วจากพิธาซึ่งต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ากระแสมันเกิดขึ้นจากตัวเขาแยกจากแยกจากพรรคด้วยบางส่วนนะ ทีนี้พอไปพรรคใหม่ ถ้าไม่มีพิธา การหามาแทนยากไหมคะ
คือหนึ่งจำนวนสสเนี่ยเขาจะได้อย่างไรเขาได้ลำดับที่หนึ่ง
อืม
แต่ว่าหาคนที่มาแทนกัน นะครับมันก็ไม่ได้ง่ายจนถึงทีเดียว การต่อเนี่ยนะครับระหว่างทีมอนาคตใหม่กับก้าวไกล
อืม
ก็เป็นจุดต่อที่สมบูรณ์ และก้าวไกลในบางเรื่องก็ทำดีกว่าอนาคตใหม่ก็เสียด้วยซ้ำหมายถึงว่ามันสามารถที่จะไปต่อยอดกันนะครับอย่างกลมกลืนกันมากที่สุด ทีนี้ที่ต้อง ต้องดูต่อไปว่า ถ้าผลของการยุบพรรคไปคล้องเอาสี่สิบสี่คน ซึ่งความเป็นจริงนั้นบางคนก็ไม่ได้เป็นผู้แทนแล้วแต่ว่ารวมทั้งสองส่วนเนี่ยอาจารย์ยุทธพรก็ไปนับให้ผมดูก็ทั้งกรรมการพรรคและก็ในสี่สิบสี่คนที่เป็นผู้แทนชุดนี้จริงๆเนี่ยรวมกันมายี่สิบหกคนแต่ว่าเป็นบุคคลสำคัญทั้งนั้น
อืม
ในสี่สิบสี่คนไม่ว่าเป็น วิโรจน์เป็นโรมเป็นสิริกัญญา นะครับนอกจากพิธาชัยธวัฒน์แล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยนะครับซึ่งถ้าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตเป็นเรื่องที่ที่น่าเสียดายของการเมืองไทย เพราะเขามีความแหลมคมเพิ่มขึ้นตามลำดับ ส่วนเนี่ยนะครับที่จะหาคนมาทดแทนอย่างไรเขาก็หา เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับพิธาจากธนาธรปิยบุตรช่อ จนกระทั่งถึงชุดพิธานั้นเนี่ย มันก็สร้างมาตรฐานสูง แม้ว่าจะได้รับชุดใหม่ในนามพรรคก้าวใหม่หรือชื่อก้าวอะไรก็ตาม
อืม
นะครับหมายความว่า ผมเชื่อว่าเขาจะได้รับความนิยมที่ที่เพิ่มขึ้นอย่างไรเขาก็ได้ที่หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการพัฒนาการ
อืม
นะครับในการสร้างผู้คนการเมืองเนี่ยคือคุณ Jomquan คือบางเรื่องมันต้องฝึกฝนนะ นะครับถ้ามีจิตใจมีหัวใจเนี่ย
อืม
นะครับพรแสวงมันใหญ่กว่าพรสวรรค์อยู่แล้ว นะครับถ้าเขาสามารถฝึกทักษะในการถ่ายทอดบริบทอะไรต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่าก็สามารถหาคนทดแทนได้ตอนแรกก็อาจจะถูกเปรียบเทียบ นะครับแต่ว่านานวันคนก็จะคุ้นชิน จะโดยความจำเป็นนะครับหรือว่าสไตล์นั้นได้รับการยอมรับ
อืม
ในขณะนั้นๆนะครับใครจะคิดว่า วันที่พิธาขึ้นมาแทนธนาธรเนี่ยเขาก็จะทำได้อย่างกลมกลืนวันที่ธนาธรมีบทบาทพิธาก็มีบทบาทน้อยเมื่อเทียบยังห่างไกลกับสามคนชุดแรกแต่ว่าพอให้โอกาสเขานำเขาก็นำไป
อืม
ผมก็เชื่อว่าผู้นำคนใหม่ของเขาก็จะอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน พออยู่ในบทบาทนำเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าบริบทเขาอยู่อีกอย่างหนึ่งตอนแรกอาจจะดูไม่เห็นแววแต่นั่งไปนั่งมาแววก็จะบังเกิดขึ้นมา
อืม ตอนตอนแรกว่าจะถามปิดท้ายว่าคิดว่าจะมีแบบพอพอพรรคโดนยุบแล้วใช่ไหมคะคิดว่าจะมีคนสอยเอาคนของก้าวไกลเข้าพรรคตัวเองเยอะไหมยังไม่ถามดีกว่าขอปิดท้ายที่อันนี้ก็คือคุณจตุพรเท่าที่รู้เราคุยกันนะวันนี้นะคะแล้วถ้าสมมติการเลือกตั้งมาอีกตั้ง สองสาม ปีนะคะคิดว่าเพื่อไทยอ่ะจะได้คนเก่าจากพรรคต่างๆตอนนี้ที่กระจายไปอยู่กลับมาเยอะไหมคะ
ผมว่ายาก เพราะว่าเขารู้ว่า
อืม อืม
เหตุผล คือเพื่อเพื่อไทยใครอยากเข้าเพราะว่ากระแสสูง กระแสมาจากสองเรื่องคือประชาธิปไตยและผลงาน ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง และเรื่องอื่นๆเมื่อจุดยืนประชาธิปไตยมันเสียหายเห็นไหมผลโพลเนี่ยอธิบายชัดเจนอยู่แล้ว นะครับเรื่องปัญหาเศรษฐกิจก็ไม่รู้ถึงความสำเร็จของรัฐบาลแบบนี้ว่าจะสำเร็จกันหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อจุดแข็ง มันกลายเป็นจุดอ่อนเสียแล้วเนี่ย นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขา การตัดสินใจทางการเมืองก็จะไปแห่ นะครับเข้าพรรคในยามที่มีสภาพแบบนี้กันอย่างไร เพราะนี่นะครับเอาเรื่องที่พรรคเพื่อไทยพูด ในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้กับในขณะบริหารเนี่ย ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งต่อไปก็ไปไม่เป็นอยู่แล้ว
ขอแทรกนิดเดียวเป็นคำถามสุดท้ายค่ะคุณจตุพรคือคุณจตุพรที่ที่ขวัญถามแบบนี้แล้วแปลกใจคำตอบคุณจตุพรคือคุณจตุพรไม่คิดว่าการที่คุณทักษิณเปิดหน้ามาแล้วช่วยมาดันหลังหรือจะอยู่เบื้องหน้าเพื่อนำเพื่อไทยก็แล้วแต่นะมันจะช่วยให้แบบคนเก่าๆมั่นมั่นใจแล้วก็กลับมาอยู่ในทีมเดียวกันกับคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยเหรอคะ
คือคนเก่าๆเนี่ยหลายคนเขามีโลกของเขาไปเสียแล้ว สองเนี่ยนะครับคนเก่าๆในวันของนายกทักษิณก็ชราภาพกันไปมากแล้ว นะครับแล้วก็มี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 เส้นทางของตัวเองแล้ว ปัญหาเนี่ยนะครับคือการสร้างคนรุ่นใหม่ที่นายกทักษิณเขาก็พูดหรือคนในพรรคเขาก็พูดเรื่องคนรุ่นใหม่ ที่จะต้องไปสู้กับพรรคก้าวไกลในอนาคตไอ้นั่นเป็นภารกิจหลัก เพราะอย่างที่ผมบอกว่าเสน่ห์ของพรรคเนี่ยมันคือเสน่ห์ประชาธิปไตย พอเสน่ห์ประชาธิปไตยมันจางหายเนี่ยนะครับมันจึงเมื่อเสน่ห์นี้มันหายเนี่ยคนเก่าๆอย่างที่ผมบอกว่าหลายคนจำนวนมากก็เริ่มหมดสภาพแล้วนะ ไปตามเงื่อนไขเวลา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมก็คือหมายความว่าเขาต้องสร้างขึ้นมาใหม่แต่สิ่งใหม่เขาไปสู้กับก้าวไกลมันไม่ได้ไง
อืม
นะครับเมื่อเทียบปอนต่อปอนกันแล้วเนี่ย นะครับโดยเฉพาะจุดยืนประชาธิปไตย นะครับและก็นะครับการบริหารซึ่งไม่เป็นเหมือนปีสี่สี่ถึงสี่แปด แม้กระทั่งยุคของท่านนายกยิ่งลักษณ์เองก็ตาม
อืม อืมคุณจตุพรคะที่เราคุยกันมานี่มันยังค้างคาอยู่อีกหลายเรื่องเนาะแต่ว่าเดี๋ยวคงได้คุยกันอีก
ครับ
นัดไปช่วงพฤษภาเลยแล้วกันนะคะ
ครับยินดี
คุณจตุพรคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะแล้วเดี๋ยวไว้มาวิเคราะห์การเมืองกันใหม่นะคะ